สำนักเต่ามหาสารคามสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเฉลยข้อ 13 ที่ค้างกันไว้นะครับ เวลาหมดก่อนนะลูก โอเค ข้อ 12 ครูไม่เฉลย ครูบอกเลย 12 ครูไม่เฉลย แต่แนวคิดของ 12 กับ 13 คล้ายๆกันนะครับ เรื่อง phase shift นะลูก phase shift คือการขยับไปของคลื่นนะครับ จุดเริ่มต้นของคลื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเอง ดูข้อ 13 เข้าใจ ข้อ 12 ก็ไม่ได้ยากนะครับ อ่ะ เริ่มใหม่เลย ครูแม่ครูเขียนไว้ตอนแรก คิดว่าล่าเมยจะเข้าใจกว่า อ่ะ เริ่มใหม่เลยนะครับ อ้าว ข้อ 13 นะครับ จากรูปคลื่นในเส้นเชือกมีการเปลี่ยนแปลง จากรูปบนสู่รูปล่าง ในเวลาน้อยที่สุด 0.1 วินาที จงหาอัตราเร็ว อัตราเร็ว อัตราเร็วคืออะไรครับลูก คือ v เรารู้ มันคือ v ใช่ไหมครับ จากรูปบนเป็นรูปล่างใช้เวลาน้อยที่สุด 0.1 วินาที แสดงว่าอะไร แสดงว่าไอ้จุดเนี้ย มันเคลื่อนที่ไป จนเป็นจุดเนี้ยนะครับ จากจุดนี้นะลูก เคลื่อนที่ไปจนเป็นจุดนี้ ใช้เวลาเพียงแค่ 0.1 วินาทีนะครับ แต่เคลื่อนที่มีอย่างนี้ ถ้าเราดูจากรูปนี้ เราจะไม่เข้าใจหรอก เราต้องวาดใหม่นะครับ ครูจะวาดให้ใหม่นะครับ นี่ อันดับแรกมันเริ่มอย่างนี้นะครับ เริ่มไปอย่างนี้นะลูก นี่นะครับ ทีนี้อันดับต่อมา ไว้ เอาใหม่ ไม่ค่อยตรงอ่ะอันดับต่อมา ไอ้รูปนี้มันมาอยู่ตรงนี้นะลูก เข้าใจไหม แสดงว่ามันขยับมาไง มันขยับจากจุดนี้มาจุดนี้ลูกอ่ะ จุดสีดำเดิมมันเริ่มตรงนี้ครับ ใช้เวลา 0.1 วินาทีนะครับ จุดสีดำมันก็มาอยู่ตรงนี้แล้ว เข้าใจไหมครับ หมายถึงขยับรูปขึ้นมา ใช่ไหมลูก เราสังเกตสิ การขยับแบบนี้ มันใช้เวลาไปกี่เท่าของรูปคลื่น ลูกดูนะครับ ไอ้ 0.1 วินาทีเนี่ย มันใช้เวลาไปแค่นี้นะครับ ก็คือครึ่งเดียวของความยาวคลื่นใช่ไหมลูก ถ้ามันขยับไปอีกเท่ากัน มันจะใช้เวลาอีกครึ่งหนึ่งของความยาวคลื่น เปลี่ยนสีดีกว่า จะได้มองเห็นชัดนี่นะครับ นี่นะครับ โจทย์ให้มาขยับแค่ 0.1 วินาทีเนี่ยขยับได้แค่ครึ่งเดียวใช่ไหมลูกถ้าเกิดมันจะเต็มคลื่นต้องขยับไปอีก 0.1 วิใช่ไหมครับอ่ะครึ่งเดียว 0.1 ถ้าจะเต็มคลื่นก็ต้องเป็นอีก 0.1 นะครับ งั้นเราวาดใหม่ได้แบบนี้นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นจนสิ้นสุด ใช้เวลาไปทั้งหมด 0.2 วินาทีถูกหรือไม่ อ้าวถ้าใช้เวลา 0.2 วินาที งั้น เราก็ได้อะไรมาครับการเคลื่อนที่เต็มรูปคลื่นใช้เวลาเท่าไหร่ มันก็คือเทิร์นนั่นเอง งั้นแสดงว่าในหนึ่งรอบนะครับหนึ่งรอบใช้เวลา 0.2 วินาที เราได้ turn ละเห็นไหมโจทย์เขาให้ turn เรามา จากตัวคลื่นนี่แหละ แต่เราต้องคิดเฟสให้หน่อยให้เข้าใจเองหน่อยนะลูกถ้าดูจากโจทย์อย่างนี้งงครับดมยาดมนัดยานัดกันไป สิ่งแรกที่ครูได้นะครับ1 turn เท่ากับ 0.2 วินาที สิ่งต่อไปครูได้อะไรอีก มาดูนะครับ จากเริ่มต้นนะครับ จนถึงสิ้นสุดลูกคลื่นนะครับ มันมีความยาวมาให้เห็นไหมลูกความยาวเป็นเมตรเห็นไหม ความยาวเป็นเมตรเอาสีอื่นแล้วกัน นี่ความยาวเป็นเมตรเห็นไหม จากเริ่มต้นจนถึงสิ้นสุดมันใช้ระยะนี่0ถึง2อันนี้ไม่ต้องคิดยากเลยครับ งั้นเราแสดงว่า แลมด้าของเราจึงเท่ากับ2เมตร ถูกไหมลูก เราได้อะไรมั่งจากโจทย์ เราได้ turn เท่ากับ 0.2 second และก็แลมด้าหรือความยาวคลื่นเท่ากับ2เมตร เราก็มาเข้าสูตรนะครับ v เขาถามหา v นี่ v จึงเท่ากับ แลมด้าส่วนด้วย turn แลมด้าคือ2เมตรนะครับ ส่วน turn ก็คือ 0.2 วินาที เราจึงได้ความยาวคลื่นเท่ากับ 10 เมตรต่อวินาที ตอบข้อนี้ ชัยโย ครูครับแล้วข้อ12ล่ะ ฮี่ฮี่มันจะเป็นแบบนี้ ไม่เป็นไรครับมาดูกัน ข้อ12ใบ้ให้แล้วกันใบ้ให้เยอะๆนะครับไอ้โจทย์ครูไม่สนนะหรอกครูสอนวิธีคิดในตรงนี้ตรงไอ้ การกระจัดตำแหน่งของเราเนี่ยการกระจัดเป็นเซนติเมตรนะครับดูให้ดีนะครับแต่เขาถามเป็นเมตรต่อวินาที ดูให้ดีนะครับ การกระจัดนะครับตำแหน่งนะครับ เป็นเซนติเมตรนะครับแต่เขาถามเป็นเมตรต่อวินาที อันนี้ต้องไปคิดดูนะครับแต่อันนี้ไม่ใช่ประเด็นประเด็นอยู่ที่ว่า เราเริ่มต้นตรงนี้นะครับเราก็ต้องสิ้นสุดตรงนี้ ถูกไหมลูก ถ้าเราเริ่มต้นตรงนี้เราก็สิ้นสุดตรงนี้ แต่เวลาเราคิด เราควรจะให้มันเริ่มต้นพร้อมกันเราจะได้คิดง่ายเราจะได้เห็นว่าเฟสมันชิดไปเท่าไหร่ คือเฟสมันขยับไปเท่าไหร่ครูจึงเอามาวาดรูปใหม่นะครับ เส้นดำข้างบนกับเส้นประข้างล่างนะครับเส้นดำครูยังแทนด้วยเส้นดำอยู่นะครับแต่ คือในโจทย์มันเขียนแบบนี้นะลูก ที่โจทย์จะเขียนแบบนี้นะครับฟึบ ประมาณนี้นะครับ แต่ครูจะขยับเส้นดำมาข้างหน้าอีกหน่อยนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อมันจะได้เริ่มที่ศูนย์ไงจะได้ดูภาพง่ายๆไง โอเคไหมครูจะขยับมาข้างหน้าอีกหน่อยเมื่อไอ้เส้นดำขยับเส้นประก็ต้องขยับนะครับเส้นประครูให้เป็นสีฟ้าแล้วกันเส้นประเขาเริ่มจากไหนเขาเริ่มจากตรงนี้นะลูก ซุม ซุม ซุมซุมอ่ะโอเค เมื่อเส้นดำขยับเส้นประ ก็ขยับ เห็นไหมครับ เส้นดำเริ่มที่ศูนย์ละเส้นประเริ่มที่270อ่ะ ทีนี้ดูให้ครบตัวคลื่นนะครับ เส้นดำครบตัวคลื่นตรงไหนครับครบตรงนี้ลูกนี่ งั้นเส้นประก็ต้องครบตัวคลื่นตรงนี้เหมือนกันนะอาจจะไม่ตรงเท่าไหร่นะแต่ก็ เอาให้ตรง เดี๋ยวมันมาบ่นทีหลังอีกขี้เกียจเถียงมันไอ้พวกนี้อ่ะ ไอ้ อ้าวเข้ามาอย่างนี้นะครับแหมตรงดิ่งเลยทีนี้ โอเค จะเห็นได้ว่าเส้นดำเริ่มจากจุดนี้นะครับจุดนี้ครูให้เป็นจุด A แล้วกัน ไปจนถึงจุด B นะครับ คลื่นสีดำเต็มรูปคลื่นพอดี ต่อไปดูคลื่นสีฟ้ามั่งคลื่นสีฟ้าจากจุด A ไปถึงจุด B ก็เต็มรูปคลื่นพอดี งั้นเราสรุปอะไรได้ครับเราสรุปว่าแลมด้าสีดำจึงเท่ากับ แลมด้าสีฟ้าถูกปะ แลมด้ามันยาวเท่ากันนี่ลูกมันถึงเต็มรูปคลื่นได้พอดี ส่วนข้อนี้แอมพลิจูดไม่แคร์นะครับแอมพลิจูด ไม่แคร์นะครับไม่สนใจ เพราะเขาไม่ได้พูดถึงความดังหรือระดับพลังงานอะไร เขาพูดถึงแค่ความเร็ว กับการกระจัดนะครับเพราะนั้นแอมพลิจูดไม่ต้องแคร์นะครับ กลับมาใหม่ แลมด้าดำเท่ากับแลมด้าฟ้า นะลูก ทีนี้เรามาดู กำเนิดคลื่น sine wave มั้งแม่จะเขียนตรงไหนได้วะเนี่ย อ่ะ sine wave เขียนตรงนี้เลยกัน sine wave เริ่มจาก0องศานะครับไซน์เนื่องจากมันคือไซน์ นะครับจึงมองแค่ไซน์นะลูก มองไซน์ในวงกลมไซน์นะครับไม่ได้มอง cos นะครับ มองไซน์ในวงกลมไซน์มองที่แกน x นะครับ อันนี้จะยากไปหน่อยไหม จากม.5 ไปหน่อยไหม เอาเป็นว่าไซน์มองที่แกน x นะครับ0องศานะครับ0องศาไซน์เท่ากับ0เขียนตรงนี้นะครับ ที่0องศาไซน์เท่ากับ0นะครับ0นี่คือ 0% นะครับ ที่90องศานะครับไซน์เท่ากับ1เห็นไหมครับไซน์เท่ากับ1ก็คือ 100% ไซน์คือ high peak ของมันนะครับนี่ 100% นะครับ high peak นะครับ จุด crest นะลูกจุด crest ของมัน จุด crest ที่ high peak นะครับ90องศา แล้วเธอไปเป็น180องศาครับ180องศาไซน์เท่ากับ0อีก 0% อีกนะครับนี่180ต่อไป เป็น270องศา270องศานี่คือจุด peak เหมือนกันครับแต่เป็น low peak ใช่ไหมครับ bottom ตัวนี้ bottom เป็น low peak ใช่ไหมลูก low peak เห็นไหมครับที่270นะครับก็คือ -1ใช่ไหมครับไซน์คือ -1ถูกไหมลูกเพราะนั้นมันก็คืออยู่ข้างล่าง แล้วก็ลากกลับมาที่360หรือจุดศูนย์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไซน์ก็เท่ากับ0เหมือนเดิมก็ครบ1ตัวคลื่นเห็นไหมลูก เพราะฉะนั้น จากทฤษฎี sine wave แบบนี้ เราจะเห็นได้ว่า ไอ้คลื่นสีดำนะครับไอ้คลื่นสีดำเนี่ย มันจะเกิดก่อนคลื่นสีฟ้านะครับ เพราะว่าเมื่อเริ่มต้นนะครับคลื่นสีดำอยู่ที่0องศา แต่คลื่นสีฟ้าอยู่ที่270องศา นะครับเพราะฉะนั้น phase shift ของมันนะครับ phase shift Phase shift ของมันจึงเท่ากับลบ90องศา พูดอย่างนี้เป็นภาษาของม.ปลายไปหน่อยนะลูกภาษาม.ต้นคือสีดำเร็วกว่าสีฟ้าที่1/4เท่านะครับโอเคไหมแสดงว่าสีดำเกิดก่อนสีฟ้า1/4เท่าเท่าของอะไรเท่าของนี่ครับเท่าของเต็มรูปคลื่นเท่าของแลมด้าไงลูกแสดงว่าสีดำเร็วกว่า1/4แลมด้าไงลูกพอเข้าใจไหมลองไปทำดูก่อนนะครับถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวมาขยี้กันข้อ12เดี๋ยวมาขยี้กันแต่ครูไม่ได้มุ่งหวังว่าทุกคนต้องทำได้นะลูกแต่ครูมุ่งหวังว่าทุกคนจะมีไอเดียและก็จะไม่ยอมแพ้นะครับก็คงจะประมาณนี้นะลูกเดี๋ยวยังไงเราขยี้กันต่อในห้องอย่าลืมทำแบบฝึกหัดครูฝากให้ด้วยสำนักเต่าขอบคุณมากสวัสดีครับเอา